เมจิเป็นปะ
โอเค
ดูถูกกันไปแล้ว
ไม่ไม่เขาถืออยู่ตอนเราต้องอยู่กันเลยถูกแล้วตีมา
กูแรงมาก
ตีมายี่สิบสอง
อุ้ย กลัวว่ะ
หนึ่ง action
ขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเงียบทุกคนเงียบต่อ
ตีถ่าย
เฮ้ยต่อได้ไหม
ต่อต่อ
Behind the Scene
ต่อเลยเหรอ ขอโทษนะไม่สามารถ
หนึ่ง action
เฮ้ยบอสแล้วมึงได้วิ่งรอบสนาม
หนึ่ง
เฮ้ยบอสแล้วมึงได้วิ่งรอบสนามยิ้มทำไมอะไรวะ
หนึ่ง
แก้ไม่ทำไม่กลับเลยแก้วเออ แก้มันทำเยอะ ถ้าไม่ตาย
หนึ่ง
นี่แหละ นี่เราเคยเจอมา
จริงเหรอ ต่อไปเขาคงไม่กล้าไปห้องเปียโนแล้วอะ
เรื่องของเราก็มีนะ แต่ว่าเรายังไปเรายังต้องไปห้องนั้นทุกวันเลย
ห้องอะไร
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
หนึ่ง
เฮ้ยบอสแล้วมึงได้วิ่งรอบสนามตอนคืนป่าวะ
ไม่อะทางนั้นอะทางซ้ายของกู
อืม ดีนะที่เราไม่เคยออกกำลังกายอะ โบ๊ทคือว่าเรื่องที่โบ๊ทเจอมา มันก็น่ากลัวนะ แต่ว่าเรื่องที่เขาเจออะ มันน่ากลัวกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
เนี่ยแหละ
ให้ให้มองเลยแล้วก็จ้องมันเข้าไป
ศพเลย โอเคนะ
ถูก
ตื่นมาเข้าห้องน้ำเจอ
ชื่ออะไรนะซาดา
กู
ลาดอะลาดตรงนั้น
ยอมกู
ไอ้บ้า
หมอ
มึงจะบอก
โบ๊ท ตอนแรกอะ เรานับได้ยี่สิบห้าคนไม่ใช่หรอ
ใครนับผิดวะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องอะไร
นับตลอดนับ นับใหม่
ไม่ได้หัน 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 ไม่ได้หัน
ทำไมอ่ะ หายไปไหนวะ ไม่คิดอ่ะ จริงๆเออเลยได้ผิดด้วยแต่
ผิดตรงไหนอ่ะ
มันทำมาก่อน
มันไม่ตายเลย